เอาละครับวันนี้จะเป็นเพลงคนที่ถูกรักร้องโดย2สาวกับอีก1หนุ่มครึ่ง แนะนำคนแรกชื่อ
บีค่ะ
เบนค่ะ แอนครับผมเอาล่ะแอนจะเริ่มร้องก่อนนะแล้วก็จะตามด้วยเบนแล้วก็บีนะคนฟังก็อย่าเพิ่งรำคาญอย่าเพิ่งเบื่อว่าอีสามตัวนี้เป็นที่อะไรกัน <laughs> คือเราอยากสร้างรอยยิ้มให้กับคนที่ดูเอาล่ะเราจะเริ่มร้องแล้วกูก่อนเราไปทั้งหมด
ใจ ที่ฉันเคยถูกทิ้งเพียงลำพัง ก็รักใครมาแล้วตั้งกี่ครั้ง ผิดหวังมากี่หน เมื่อรักคนที่เขาไม่ได้รักเราก็ช้ำใจอย่างนี้
สุด
ท้ายต้องโดนเขามองผ่าน
ลึกเลย
สุดท้ายไม่มีใคร
เบนไม่ไหวแล้วเดี๋ยวแอนร้องแทนก่อน
รู้แค่ไหนที่ได้
แค่อยากเป็นคนที่ถูกรัก แค่อยากเป็นคนที่ถูกใครสักคนเข้าใจ จะเติมชีวิตที่ว่าง
เปล่า
ช่วยเอาความรักมาให้
ให้กูใส่ดีกว่าแอน
มีใครบ้างไหมสักคน
มีแว่นดำป่ะแอน แอนมีแว่นดำป่ะ
ไม่พกว่ะ เธอ
แล้วเธอกับฉันก็เจอกัน
ก็เจอ ความหวังมีอีกครั้งในใจฉัน จะช้ำมากอย่างนั้น โอ๊ยผมไม่สวยอะใหม่ อีกสักทีจะร้ายดีอย่างไร สุดท้ายต้องเดินเข้ามองผ่าน
ฉันไม่
มีใครต้องการ
อย่างน้อยมันก็คุ้ม
ให้มันรู้ไปที่อยากเป็นคนที่ถูกรัก ที่อยากเป็นคนที่ถูกใครสักคนเข้าใจ ช่วยเติมชีวิตที่ว่างเปล่าช่วยเอาความรักมาให้ เฮ้ยจะกินเราโหยเบนน่ะที่อยากเป็นคนที่เธอรัก ที่อยากเป็นคนที่เธอนั้นจะมาเข้าใจ แค่สบตาฉันแล้วช่วยบอกว่าเธอจะรักกันได้ อย่างที่ฉันรักเธอ บ๊ายบายไปแล้วนะร้องครึ่งเพลงพอฟันเราไม่สวยหรอกไม่กล้าเล่นต่อบ๊ายบาย